สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบผมก๊อฟ 54นิวัฒน์กันอีกแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะจะเป็นการตอบคำถามนะฮะลูกค้าที่มีการสอบถามเข้ามาทางหลังบ้านนะฮะน้องแอดมินเขาเก็บรวบรวมมานะครับผมแต่ว่าวันนี้เอามาเสนอแค่คำถามเดียวนะก็คือมีลูกค้าถามมาว่ารถที่เขาซื้อไปเนี่ยควรจะเติมลมยางเท่าไหร่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถตู้รถเก๋งรถครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะวันนี้นะผมจะมาบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือมันไม่ยากเลยนะว่ารถคุณเนี่ยควรเติมลมยางเท่าไหร่เพราะว่าทุกคันนะฮะรถทุกรุ่นทุกคันทุกยี่ห้อนะครับผมเขาจะมีสติกเกอร์แปะเอาไว้ที่ตัวรถนะครับว่ารถนั้นนะเหมาะสมกับลมยางแรงดันเท่าไหร่นะครับผมอย่างเจ้า Toyota Prius คันนี้เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้ที่เสานะฮะเสาด้านขวาก็คือเสาฝั่งคนขับนะฮะก็จะมีสติกเกอร์แปะเอาไว้ว่าลมยางด้านหน้าควรเติมเท่าไหร่ลมยางด้านหลังควรเติมเท่าไหร่นะครับในกรณีนี้ก็คือยางนะฮะเป็นสเปคเดียวกับโรงงานนะอย่างสมมุติว่าคุณซื้อรถมายางที่สวมใส่จากป้ายแดงมาเลยเนี่ยเป็นขนาด 205 ซีรีส์ 60 ขอบ 15 นะครับก็คือเติมตามนี้ได้เลยนะฮะแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณซื้อรถไปแล้วนะฮะแล้วก็ไปเปลี่ยนยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมีขนาดที่ไม่ตรงตามสเปคนะฮะตรงนี้คุณสามารถที่จะสอบถามกับทางร้านนะครับหรือว่าทางผู้ผลิตยางนะครับผมว่ายางที่ลูกค้าซื้อมาเนี่ยยี่ห้อนี้ขนาดเท่านี้ ลมยางเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะฮะ